อ่าสวัสดีครับมาเจอกับ RedM Texas No P กับตัวละคร ไอ ซี Evan Fournier นะก็ ห่างหายไปนานบอกว่า <laughs> บ้าบอแบบทำอะไรก็ไม่รู้ ไปรับของรางวัลว้า ไปรับของรางวัลดีกว่า ก็วันนี้เขามีอ่า เขามีแจกนะ สวัสดีคุณ Sheriff สวัสดีคุณ Sheriff
โอ้สวัสดี โอ้เป็นไงบ้างการล่าสัตว์อ่ะ
โอ้ก็ก็ดีอะนะช่วงนี้ สัตว์เยอะดี สัตว์เยอะดี ไม่มา แต่เช้าเลยนะ
มาเอาเงินอ่าค่าเข้าเวร
โอ้ โหไอ้นี่ ประเพณีของชาวเอเชียเขาอะนะ
ใช่เนี่ย
ได้ของดีหรือเปล่า
อะไรนะท่าน
ได้ของดีๆหรือเปล่า
ของดีๆคือ
เราไม่รู้ไอ้ที่เขาแจกอะถุงยังชีพอะไรนะ
โอ้ยข้าไม่อยากจะพูดเลยอ่ะมันเหมือนเขาจะให้ผมลาออกจาก Sheriff แล้วไปทำงานข่าวอ่ะผมได้น้ำอ้อยมากินห้าแก้วอ่ะ มรกตอะไรพวกนี้ท่าน
โอ้ยตายไป
ผมตีเสื้อแตกเมื่อวันก่อนนะขอขอเล่าหน่อยฮะขอระบายหน่อยฮะ
อ่ะอ่ะสักหน่อย
ตีเสื้อคลุมธรรมดานะขึ้นหนึ่งแตกถัดมา
มันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่มันแตกท่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีอยู่จริงผมไปอยู่ผมไปอยู่กลุ่มคนสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เสื้อคลุมแตกตี double บวกสิบใช้บัตรสิบเปอร์เซ็นต์แตกก็ไม่เป็นไรวันนั้นผ่านไปเมื่อวานตี double ตอนเช้าบัตรสิบแตกมาตีตอนคืนบัตรห้าแตก
เขาล็อกชื่อท่านหรือเปล่าท่าน Sheriff เขาล็อกชื่อ
นั่นแหละผมไม่มีเรื่องในการตีปืนนะ
สงสัยต้องให้คนอื่นเขาไปช่วยอะมั้งให้คนอื่นเขาทำแทนอะ
ก็ว่าอยู่แก้ปัญหาด้วยเงินนะแต่ก็อย่างว่าเงินก็ติดตัวมีอยู่หกพัน
โอ้
บ้าบอ
นี่ไปรับกับคุณเควินนี่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรเหรอ
ไอ้ตั๋วอะไรที่เขาไอ้ถุงยังชีพ
โอ้ไปเลยท่านไปเลยมีของดีผมซื้อมา
ได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวก็ยืนขายนี่เลยมรกตขายเสื้อฟ้าข้างหลังนั่นน่ะ
ไหนขายให้ใครอ่ะคนไหน
นี่นี่ไงปสองที่ยืนเสาไฟฟ้านี่ไง
ตัวไหน
กดใช้อ่ะแล้วก็ยืนหล่อๆแล้วมันเดินมาซื้อ
อ๋อนู่นน่ะใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปขายก่อน
โอ้สวัสดีเจ้านาย
Let's get it done.
โอ้ต่อยฉัน มันต่อยมันต่อยฉันอะมันต่อยฉัน
Curl him up. I'm doing the world a favor here. Oh, you think you're something. You think you're a desperado. You think you're quicker on your pace than me?
ท่านต้องยืนเนี่ยท่านจะไปต่อยมันอ่ะยืนเท่ๆ
ก็ฉัน เอา
ถือปืนนะถือปืนนะถือปืนนะ
คาเบลเออแล้วคาเบลแล้วมาเป็น
ครับผม
Sheriff นานหรือยัง
ผมจะเข้าเดือนที่สามแล้วครับ
โอ้นานเหมือนกันเลย
แล้วก็จะลาออกครับ
ทำไมอะ
มัน หน่วยงานนะเขาไม่ค่อย support อะไรเลยมันมีผมจะเล่าเรื่องกลุ่ม syndicate
อือฮะ
ผมก็ไม่ได้โทษเขาว่าเขาไม่ดีเขาก็เป็นเป็นโจรอะเหลี่ยมเขาก็เยอะเขาจะแบบไหนก็แล้วแต่เขาถูกไหม
อืมอืม เออเออเออ
แต่แต่ทุกวันเนี้ย
อ้าว
ท่านอย่าขยับแต่ทุกวันเนี้ย ท่านท่านเข้าใจไหมว่าท่านมาเท็กซัสนะเมืองเท็กซัสคืออะไรแต่ด้วยความสมเหตุสมผลอย่าง พอมาไขธนาคารเงี้ยเห็น sheriff ปุ๊บ กำลังเจรจาอะไรกันอยู่ปุ๊บยิงเลยอะตุ้ม อ่าขายยาเสร็จแล้วก็มีกองกำลังแบบ อ่ารวมตัวกันอย่างเงี้ยไล่ไถ
อ่าฮะ
sheriff ให้หมดล้มให้หมดอะไรอย่างเงี้ยท่านถามว่ามันความสมเหตุสมผลคืออะไรอ่ะคือหนึ่งคุณต้องเกรงกลัวกฎหมายแล้วอีกอย่างหน่วยงานอ่ะมันต้องเหนือกว่าโจรด้วยแต่อันนี้ทุกอย่างหน่วยงานตามหลังโจรหมดไม่ไม่ใช่ว่ารวมถึงเสื้อถักบวกกระเป๋าหลัง
ฮะ
ไอ้กระเป๋าหลังที่แบกกันอีกจุดประสงค์คืออะไรครับท่านกระเป๋าหลังอ่ะ
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า มันมันต้องใส่ของนะอันนี้เอาไปแบบป้องกันตัวใช่ไหม
อ่าถูกต้อง
มันกลายเป็นซะอย่างนั้นแทนอะ
ใช่แล้วถามว่าโจรประดิษฐ์ไอ้ปืนแรงๆมาอย่างเช่น exotic มาแล้วกรมมีอะไรมีเนี่ยท่านดูดิถ้าผมตีไม่ติดก็ต้องใช้ปืนกลมเนี่ย
อืม
ถ้าโจรธรรมดาที่ไม่มีบวกอะไรมันก็ดูเหมือนแรงนะท่านเข้าใจไหมว่ามันไม่มี ของป้องกันอ่ะมันก็ดูเหมือนแรงถ้ายิงบุคคลธรรมดาเนี่ยยี่สิบห้าห้าหน่วยท่าน
อืม
ไอ้ลูกซองประมาณสามสิบหน่วยแต่พอไปเจอเสื้อหนาจากยี่สิบห้าเหลืออะไรเหลือยี่สิบเหลือสิบห้าลดลงไปอ่ะ
โอ้ย
มัน มันมันก็เลยทำให้ผลกระทบไปถึงทั่วเป็นวงกว้างท่านถ้า sheriff buff อาวุธ กลุ่มทุกกลุ่มในเมืองจะจะอะไรจะได้รับผลกระทบตามๆกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อคุณเป็นโจรอ่ะคุณก็รู้ว่าปืน sheriff แรงแล้วคุณต้องคิดว่าอ่าอะไรไงอ่ะ ต้องเตรียมแผนให้พร้อมกว่านี้อ่ะท่านนึกออกไหมอ่าโจรก็จะได้ทำอะไรทำการถักทอเสื้อซึ่งมันก็จะเกิดกระบวนการอ่าเอาของออกเอาของเข้าอะไรนู่นนี่นั่นมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมท่านเพื่อจะให้หนาเมืองก็จะอยู่ได้ถามว่าถ้า
อืม อืมอืม
sheriff ทำไมยี่สิบคนแล้วไปสู้กับจาดา
อ่าฮะ
แล้วก็ล้มกันหมดอาถามว่าไปกองนั้นยี่สิบคนเขามีอะไรบ้าง sheriff หนึ่งกระเป๋ายาไม่มีอ่ะกระเป๋าหลังไม่มีอ่ะเสื้อไม่ได้ถักทออ่ะและไอ้เกาะทองแดงนี่ไม่ใช่หนาอย่างที่มาเจอพวกนั้นน่ะหนากว่านะคือเขาจาดาก็เหมือนมีเกาะทองแดงตัวหนึ่งแล้วเขามีกระเป๋าหลังลองเอากระเป๋าหลังมาให้แล้วดูเขาทำตัว
อืมฮึ เออพูด
มาเพื่ออะไรเพื่อเอากระเป๋าหมอนมาบังท่านแค่นั่งอย่างเงี้ยเนี่ยจะยิงข้อเท้าไงอ่ะ
อืมอืมอืมมันมันยิงไม่เข้าเลยเหรอ มันยิงไม่มันยิงไม่เข้าเลยเหรอกระเป๋าเนี่ย
ถ้า เอออ่าถ้าถ้าเนี่ยยืนสู้กันอย่างเงี้ยแล้วผมหลบหลังกล้องอ่ะแล้วท่านจะยิงไงอ่ะสมมติว่า
เออ อ๋อ
โดนโดนปุ๊บผมหันหลังเงี้ยอ่ะปุ๊บเนี่ย กระดกยาเรียบร้อย
อืมมันมันไม่เข้ามันไม่เข้าเลยเหรอ
แล้วหันมาสู้ต่อ มันสลายกระสุนเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดประสงค์กระเป๋าคือเพื่อเรามาบรรทุกของได้เยอะขึ้น
เออเออ
ถ้าจะแก้นะเรื่องกระเป๋าเจ้าหน้าที่ส่วนกลางไปก็คือ หนักสิใครจะแบกน้ำหนักสองร้อยโลแล้ววิ่งป๋อวะขึ้นเขาวิ่งสบายกระเป๋าอ่ะมันต้องมีน้ำหนักน้ำหนักตัวต้องมีผลในการเคลื่อนที่
อืม ใช่ เออ
อันเนี้ยไม่ต้อง buff ปืน sheriff ไม่ไม่ต้องไปเพิ่มเกราะให้ sheriff เอาแค่นี้แหละง่ายๆเลยคุณอยากขนของเยอะคุณต้องซื้อเกวียนสิแต่ทุกวันนี้ถามมีใครใช้เกวียนไหมมีแต่กระเป๋าขี่ม้า
หรือไม่ น้อยใช่ไหมเกวียนเดี๋ยวนี้
เกวียนมันมันน้อยอ่ะส่วนใหญ่แล้วเป็นต้องไปขุดเหมืองอะไรจริงๆอะท่านแล้วผมบอกเลย sheriff หน่วยเนี้ยชุดนี้นะเรื่องกฎหมายนะเป๊ะไอ้ส่วนพูดไม่ดีกับประชาชนท่านแจ้งมาเลยแจ้งไอ้ไปไอ้ติดต่อตำรวจหรือมันปรับกันได้ของอย่างเงี้ยทำไม
อ๋ออ่าใช่ อืม อืม
sheriff ถึงหงุดหงิดนู่นนี่นั่นก็เพราะอย่างนี้แหละอารมณ์ท่านอารมณ์เข้าใจคำว่า คนอกหักไหม มันไม่ใช่ว่าต้องการชนะ แต่มันต้องการคือทำให้เมืองสงบอันนี้คือหน้าที่ของพวกผม
อืมอืมอืม
ผมสละเสียสละเวลานะถามว่าถ้าผมอยาก แล้วอยากได้ community แล้วก็อยากอันนี้ผมไม่ต้องมาเป็น sheriff หรอกผมไปคุยนู่นนี่นั่น
อ่าใช่ไปฟาร์มหาของดีกว่านะ
แต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะท่านดูสิเสน่ห์ไร่อ้อยอยู่ไหนเสน่ห์ไร่มะเขืออยู่ไหนไปอยู่ในรูกันนู่นเงียบกริบตั้งแต่ตัดไม้นู่นแหละเงียบกริบไม่ไม่พลุกพล่านเลยคนเข้ามาเยอะนะ
อืม เออใช่ไหมว่าทำไมมันไม่ไม่มีเลยแถวไร่แถวอะไรเข้าไปไหนกันหมดในช่วงนี้
เป็นร้อย ใช่คนเข้ามานะท่านเป็นร้อยช่วง peak time อ่ะแต่ไปอยู่ไหนไปยืนคุยกันหน้าวาเลนไทน์ไม่เหมือนเมื่อก่อนไอ้ฝ้ายไล่มะเขือเนี่ยโอ้โหเหยียบหัวกันตายอ่ะ
One hour later.
ถ้าท่านลำบากอ่ะท่านก็นึกถึง sheriff ก่อนอ่ะถูกไหม
เออฮะใช่
คนประชาชนเข้าใหม่มาใหม่อ่ะ sheriff ทำยังไงครับ พวกผมก็ต้องเป็นคนแนะนำอะไรเงี้ยแล้วอย่างถ้าผมไม่เข้าเวรนี้อ่ะสมมุติว่าท่านโดนปล้นคิดในใจนะ
อืม
แม่ง sheriff มึงไปไหนหมดวะ
อ่าใช่ใช่
อืมถูกไหม
อืม
ถึงแบบมาช้าแต่ก็ยังดีที่มาท่านนึกออกไหม
เออถูกต้อง
แล้วบางครั้งแบบผมอาจจะยืนคุยกันคุยอย่างเงี้ยคนขายแรกเงี้ยเผื่อโจรเข้ามาปุ๊บเอ้ยมี sheriff เว้ย เนี่ยมันต้องกลัวแต่ตอนเนี้ย โจรมีปืนที่ดีกว่ามีเสื้อที่หนากว่าเฮ้ย sheriff เหรอคนเดียวแม่งรุมเลยถูกไหม
เดี๋ยวนี้มันไม่กลัวเลยเหรอไอ้กลุ่มนั่นอ่ะโอ
อืม ท่านเคย้ยืนยืนอยู่แล้วเดินเดินเข้ามายิงใช่ไหมเฮ้ย sheriff ผมมีหมาอย่างเงี้ยมันก็ยิงตั้ม
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอเดี๋ยวนี้มันใช่ว่ามันมันมันเกินไป
อ่า ไหมเชอมันต้องกลัว sheriff สิไม่ใช่ว่า sheriff กลัวโจรท่านอะเมื่อวานผมไปยืนวาเลนไทน์คนเดียวแล้วกลุ่มมันอะมีหกเจ็ดคนกลุ่มกลุ่มไอ้มีหกเจ็ดคน
เออใช่ เออ อืม
ผมจับไม่ได้อะท่านท่านนั่นท่านนึกดู
เดี๋ยวมันก็ต้องเกรงกลัวเราหน่อยใช่ไหมนะถึงว่าจะมาเยอะใช่ไหมถูกไหม
อ่าใช่เออมันไม่มีความเกรงกลัว
เออ
เรื่องกฎหมายคือใช้กฎหมายไม่ได้
เข้าใจอยู่ว่ามาเยอะนะแต่มันก็ต้อง มีการเขาเรียกว่าให้เกียรติเปล่า
กลางวันอย่างเงี้ยโดนผู้หญิงโอ้โหท่านก็รู้ดูผู้หญิงเมืองนี้ผลักโอ้โห
ใช่ปากแจ๋วใช่ไหม
ใช่ มา sheriff ไปไหนอ่ะไม่เข้าเวรอ่ะเนี่ยมาขุดเหมืองอย่างนี้เนี่ยไม่มาอ้าวชิบหายเอาแล้ว โดนอีกแล้ว
ปากแจ๋ว
อะไรประมาณนี้ครับท่านคือส่วนตัวผมอ่ะมันไม่ได้ซีเรียสว่ายิงแพ้ยิงนะเพราะมันเราก็อย่างว่าแหละมันคนเก่งมันก็มีแต่แต่มันน่าจะน่าเกรงขามหน่อยอะแต่ไม่ใช่แรงเวอร์ยิงสองนัดร่วงก็ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมรอเจ้าหน้าที่ส่วนกลางมาแล้วผมจะผมจะอัดอีกรอบหนึ่งส่งส่วนกลางมาช่วยเหลือเคลียร์ปัญหาเรื่อง
อืม
sheriff ท้อใจไม่มีกำลังใจมันต้องใช้ระยะเวลานะแล้วมันต้องมีกำลังใจที่ดีด้วยท่านกำลังใจทุกอย่างมันต้องดีแล้วมันต้องเหมือนโอเวอร์เคยเห็นซองปั๊มที่อเมริกาไปชนะเยอรมนีไหมล่ะ
อ่าฮะ
ซองปั๊มอ่ะไล่ยิงอ่ะจนเยอรมนีอ่ะแบนซองปั๊มอ่ะท่านนึกดูกันเถอะ
อืม <laughs>
แล้ววินเชสเตอร์ประวัติมันคืออะไรท่านท่านเคยรู้ไหม
ไม่รู้สิ
เป็นปืนที่ก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกา
อืมฮึ
ถูกไหมวินเชสเตอร์หมดอ่ะที่ยิงแดงตายห่าเหวอะไรพวกนั้น
อ่า
ถูกไหมท่านแต่ที่ไม่ใช้ในสงครามเพราะอะไรเพราะมันเป็นลูกตะกั่วระยะปืนของมันมันใกล้มันมีปืนรุ่นใหม่พวกไอ้ที่หุ้มกระสุนของทองเหลืองขึ้นมาจุดจุดสามแปดศูนย์ขึ้นมาเขาเลยไปใช้อันนั้นกัน
อืม อ๋อ
มันมีรูปภาพแอบทะลุทะลุทะลวงกว่าแต่วินเชสเตอร์มันเป็นปืนเขาเรียกว่าอะไรปืนต้นแบบครั้งแรกอ่ะ
อ๋อปืนต้นแบบ
ใช่มันเป็นลูกจุดสี่ห้านะท่านลูกเท่าหัวแม่ตีนเลยนะท่าน
อืม <laughs>
ผมอยากจะถ่ายรูปให้คุณป้าเห็นยังไงลูกปืนมันเนี่ยลูกเท่าลูกจุดสี่ห้าครับส่วนไอ้อะไรนะพวกคาร์บายพวกอะไรที่เป็นแม็กลอดมันเป็นลูกแค่ลูกประมาณจุดสามแปดครับหรือลูกเก้าไอ้บาร์มินเนี่ยเป็นลูกจุดสองสอง
อืม
แอล อาร์ นะครับ
อ่าจุดสองสอง
ลูกยาวเป็นลูกยาว แอล อาร์ ด้วยนะวงเล็บมี แอล อาร์ กับจุดสองธรรมดา แอล อาร์ จะเป็นลูกเจเกอร์ท่านนั่นแหละประมาณนั้นแหละเนี่ยคือโอ้มันมันยาวผมรอผมก็พูดให้ฟังแหละเผื่อประชาชนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเอ้ยทุกนี้ทุกครั้งก็มีปัญหาเพราะว่าหา
อืม
แต่ sheriff ปกป้องหาอะไรไม่ได้เลยเอาตัวเองยังไม่รอดเลย
ก็รอดใช่ถูกไหม
ช่วงนี้อ่ะอ่ะช่วงนี้ท่านให้ความสำคัญนะระหว่าง
เออ
peak time กับไม่ใช่ peak time อันไหนสำคัญที่สุดวันที่เดือดที่สุดนะที่ผมอยู่นี่มาคือวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมวันคริสต์มาสผมจำได้เลยทั้งเมืองมี sheriff อยู่สิบสองนายท่านผมนี่ล้มตั้งแต่แบนฮอลากมาจนไอ้แบ็ควอเตอร์อ่ะวันนั้นผมนอนเนี่ยไม่ต่ำกว่าแบบชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ
โอ้
นั่นแหละคือขี่มาจากแบนฮอแล้วมาล้มตรงหน้าแบ็คเนี่ย
เออ
ขี่มานะขี่มาปุ๊บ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 เรียบร้อยอันนี้ดีขึ้นนะเขาไม่เมื่อวานนี่กลุ่ม syndicate ดีขึ้นคืออีแวนเขาไม่ปืนไม่ใช่ปืนกลเอาง่ายคือวันหนึ่งของานดำสักสองงานอ่ะแล้วก็ที่เหลือก็นี่หน่อยเถอะกลุ่มละสองงานนะท่านสามกลุ่มหกงานนะท่านนึกออกไหมทั้งคืนอ่ะ
เออ เข้าใจเออ
แล้วอันนี้แบบไอ้ไม่รวมขายยายิบย่อยนะ
อ่าอ่าอ่าอันรายย่อย
ขายยายิบย่อยนี่โอ้โหวันที่ยี่สิบห้าผมอยากเห็นจังเลยแดงทั้งแผ่นดิน เราก็พยายามสร้างภาพพจน์ที่ดีผมเป็นกระบอกเสียงหนึ่งเวลาถ้าประชาชนมาร้องนะบางทีพูดไม่เพราะพูดไม่ดีก็ก็เตือนนะ
ก็ไม่ค่อยเห็นมีใครพูดไม่ดีนะเชื่อดิ
แต่เขาปรับแล้วท่าน
เหรอ
อืมก็คือแบบเป็นหน้าเป็นตาไม่ใช่ว่าอะไรถามทำไมเนี่ยเป็นเรื่องของข้าจะมายุ่งอะไรมันไม่ใช่
เออยังมันไม่ใช่
แต่บางคนน่ะบางคนน่ะเจตนานะเจตนามาก่อกวนเลย มายียวนเลยเรารู้
อ๋อเออแล้วก็
ดูออกอย่างผมกับอย่างท่านเนี่ยคุยกันเห็นไหมปกติไม่มีอะไรแต่บางคนที่เข้ามาเฮ้ย
อืมอืมอืม
Sheriff อะไรทำไมอะไรยังไงเนี่ยช่วงก่อนสงครามใบท่านรู้จักสงครามใบไหมไม่หวั่นไม่ไหวเพราะตอนนี้มันมีส่วนกลางที่ลงมาดูคือหนึ่งฝั่งประชาชนฝั่งหน่วยงานอะไรประมาณเนี้ยครับพวกฝ้ายพวกอะไรเนี่ย กระจายมาสิอันนี้แบบรูบี้ราคาดีโอ้โหไปอยู่เมืองรูบี้กันนะดูใช่ท่านอยู่เอ็นเอสเบิร์กผมอยู่แบ็กเนี้ย
ก็ไปขุดอย่างเดียว อือฮะ
เผื่อปล้นก็ใช้เวลาอย่างน้อยนะ ยี่สิบห้านาทีไปถึง
มันไม่ทันอยู่แล้วอ่ะใช่ไม่ทัน <laughs> เออ
นั่นแหละ มันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นไปอ่ะแต่ผมก็จะลาดตระเวนแบบทุกทุกๆครึ่งชั่วโมงย้ายไปนี่ทีย้ายไปนี่ที
อ๋อ
มันตกก้อนเท่ากี่เหรียญนะรับซื้อไปเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันแหละฉันก็ไม่ไม่ค่อยได้มาขายอ่ะ
ก้อนละร้อยเหรียญเลยมั้งถ้าจะไม่
เอ้ยถึงเหรอ
ไม่รู้ว่าท่านมีเงินเท่าไหร่ตอนนี้ ลองดิ
สามพันกว่า
อ่ะลองดิอ่ะหาดิ
เอ้ยอ้าว เจ้าของร้านเสื้อเขาออกมาไหม
สามพันเลยถ้าข้าว่าไปฝากตังค์กันไหม <laughs> ฝากตังค์กันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขายให้หมดก่อน ขยะล้วน
อ่างั้นผมไปเซ็ตก่อนนะครับ
ๆอ่าเชิญเชิญโชคดีเดินทางปลอดภัย